สวัสดีครับนานาสายตกครับผมเอ็มนะฮะ จากช่องเมียด่ายังมาอยู่นะฮะวันนี้ทะลุมาที่เกาะล้าน วันนี้จะพาแม่บ้านนะฮะ เข้าไปที่เกาะล้านก่อนตอนนี้เกาะล้านเปิดแล้วนะฮะจะพาเข้าไปพักที่บ้านทะเลสวย นะอยู่ที่เกาะล้าน ราคาห้องไม่ได้แพงนะฮะพันต้นๆนะฮะแล้วก็ สามารถตกหมึกได้ หน้าห้องเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ที่ ที่สำหรับที่พักอ่ะจะมีตัวไหมนะฮะเดี๋ยวลองไปดูจะพารีวิวครับ ช่วงนี้รอบเรือที่ออกจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องเวลานิดหนึ่งนะฮะฉะนั้นพยายามเช็คก่อนที่จะ ออกเรือกันจะได้ไม่ไม่เสียเวลานะฮะ แล้วก็สำหรับห้องพักที่เราพักเนี่ยเดี๋ยวจะมีรถมารับด้วยนะฮะมี ลีมูซีนเลย <laughs> มารับนะฮะ พาไปสู่ห้องพักนะฮะแล้วก็ คิดว่าน่าจะตกหมึกรอก่อนเย็นๆแล้วก็จะออกไปตลอดกันข้างนอกนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับโอเคครับ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine.
มีรถมารับจากท่าเรือเลย นะครับเดี๋ยวไปที่พักกัน
Light me up with a bright smile now. Me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.
สวัสดีครับพี่จองห้องไว้ ไปพาไปดูห้องกันดีกว่า โอ้ห้องติดแอร์ด้วยของเราเบอร์แปดนะฮะ บุปผาสาวนี ชึบอ๋อห้องใช้ได้เลยมีทีวีพร้อม เพื่ออำนวยความสะดวก โอ้โหอ่ะมีระเบียงด้วย
มีตู้เย็นด้วย
โอเคตู้เย็นพร้อมนะฮะ โหตรงนี้ แอบเคาะหมึกตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้
โอ้โหได้ทุกมุมเลยเจ้าของใจดีบอกว่าเคาะได้หมดเลยนะครับ ห้องน้ำเป็นไง
ก็ ก็ไม่ขี้เหร่นะ
จริงๆอ่ะก็โอโอเคเลยเนาะสำหรับห้องในราคาพันต้นๆเนาะ โอเคเลยใช้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปพาไปดูระเบียงตรงที่ตกหมึกได้ไปไปดูกันครับ
กันทอนนะคะหมูกลับไม่มีเรียนเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า ถ้าต้องการอะไรก็บอกได้นะคะ
โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะพาไปด้านนู้นไปดูระเบียงที่เราจะเคาะหมึกกัน อ่ะเป็นไงล่ะทีนี้เคาะหมึกกันเลยตรงนี้เห็นไหม หมายสวยใช้ได้เลยแนวหินเต็มเลยนะฮะ โอ้โหถูกใจพ่อบ้านเลยทีนี้อ่ะ โต๊ะนั่งอยู่ตรงนี้ เคาะได้ยาวๆเลย นะฮะเห็นนะฮะบรรยากาศเคาะได้รอบๆเลย ราคาพันต้นๆนะฮะถือว่าโอเคเลยแหละนะครับ กับที่พัก ติดท่าเรือหน้าบ้านด้วยท่าเรืออยู่ตรงด้านข้างนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเคาะหน้าบ้านเนี้ยจะพอมีตัวไหมนะฮะค่าเวลาก่อนนะฮะ มาถึงที่แล้วนะฮะ ต้องลองสักหน่อย นะฮะ หมายค่อนข้างที่จะสวยมากนะฮะแต่ตอนนี้น้ำกำลังลงอยู่คิดว่าตอนเช้าๆที่เนี่ยน่าจะชุมหน้าดูเหมือนกันนะฮะ โอเคครับสำหรับ ที่พักที่นี่นะฮะบ้านทะเลสวยเกาะล้านนะฮะก็ฝากไว้หนึ่งที่แล้วกันนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ